แอปที่เราใช้ใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยเคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะมันเริ่มต้นมาจากอะไรกันแน่ วันนี้เราจะมาลองผ่ากายวิภาคของยักษ์ใหญ่ในโลกดิจิทัลพวกนี้กันดูว่า กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ย พวกเขามีจุดกำเนิดและเส้นทางเป็นยังไงกันบ้าง
แต่ก่อนจะไปเจาะลึกกันเนี่ย ผมมีคำถามหนึ่ง ลองดูของพวกนี้หน่อยครับว่ามันมีอะไรที่เหมือนกัน อย่างแรก รูปหมาหนึ่งตัว อย่างที่ 2 เว็บไซต์หาคู่ที่เป็นวิดีโอ และอย่างที่ 3 แอปเช็คอินที่ชื่อดันไปเหมือนชื่อวิสกี้ งงใช่ไหมครับคำตอบก็คือ ทั้งหมดนี้เนี่ยแหละครับ คือจุดกำเนิดแบบที่ไม่มีใครคาดคิดเลยของแพลตฟอร์มยักษ์ใหญ่ที่เรารู้จักกันดีในทุกวันนี้
ใช่แล้วครับ เรื่องพวกนี้มันกำลังจะบอกเราว่า แอปที่ดังๆ ปังๆ หลายตัวเลยนะ ไม่ได้เกิดมาหน้าตาเหมือนที่เราเห็นกันทุกวันนี้เลย คือคนละเรื่องเลยก็ว่าได้ครับ
อ่ะ ลองดู Instagram เป็นตัวอย่างที่ชัดสุดๆ เลย คือตอนแรกสุดเนี่ยมันเป็นแค่ฟีเจอร์หนึ่ง แค่ฟีเจอร์เล็กๆ ในแอปที่ชื่อว่า Burp ซึ่งโอ้โหทำได้ทุกอย่างเลยครับ เช็คอินก็ได้ ถ่ายรูปก็ได้ เก็บแต้มก็ได้ แต่ผู้ก่อตั้งเขาสังเกตเห็นอย่างหนึ่งครับว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยสนใจอยู่อย่างเดียวเลยก็คือแชร์รูปภาพ พวกเขาก็เลยตัดสินใจแบบโอเค ทิ้งอย่างอื่นให้หมดเลย แล้วมาทุ่มสุดตัวกับเรื่องรูปภาพนี่แหละ แล้วมันก็กลายมาเป็น Instagram ที่เรารู้จักกันในที่สุด
และเรื่องแบบนี้ไม่ได้มีแค่ Instagram เจ้าเดียวนะครับ อย่าง YouTube เนี่ยเชื่อไหมครับว่าตอนแรกเกือบจะเป็นเว็บหาคู่ไปแล้ว ส่วน Line ที่เราใช้กันเนี่ยก็มาจากบริษัทลูกของ Naver ที่เกาหลีใต้ แต่ไปเกิดที่ญี่ปุ่น หรือแม้แต่เกมฮิตอย่าง ROV เนี่ยจริง ๆ แล้วมันก็คือเกมจีนที่ชื่อ King of Glory ที่เอามาทำเป็นเวอร์ชันสำหรับตลาดโลกนั่นเอง
และอยากรู้ไหมครับว่าโพสต์แรกสุดเลยบน Instagram คือรูปอะไร นี่เลยครับ รูปหมาของผู้ก่อตั้งนั่นเอง ที่แบบถ่ายติดเท้าแฟนสาวมาด้วยนะ แล้วก็แน่นอนใส่ฟิลเตอร์ยอดฮิตตอนนั้นอย่าง X Pro 2 เป็นไงครับ จุดเริ่มต้นที่ดูธรรมดามากๆเลยเนาะ จากจุดเริ่มต้นที่ดูธรรมดาธรรมดาแบบนั้นเนี่ย และอะไรล่ะครับ คือสูตรลับที่ทำให้แอปพวกนี้มันระเบิดเปรี้ยงปร้าง กลายเป็นปรากฏการณ์ระดับโลกได้ เขาทำยังไงให้มันโตแบบก้าวกระโดดขนาดนั้น
จริง ๆ แล้วเนี่ยหัวใจของมันมีคำทางวิชาการเรียกอยู่นะครับ เขาเรียกว่า Usability แต่ถ้าจะให้พูดภาษาบ้านๆเลยนะ มันก็คือความง่ายในการใช้งานแค่นั้นเลยครับ ยิ่งแอปมันใช้ง่ายไม่ซับซ้อนไม่ต้องคิดเยอะเท่าไหร่เนี่ย คนก็จะยิ่งชอบยิ่งติด แล้วก็จะยิ่งอยากใช้มากขึ้นเรื่อยๆ นี่แหละครับคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเลย จะเห็นเลยว่ากุญแจสำคัญคือความง่ายแบบสุดขั้วเลยครับ Instagram เหรอ ตัดทิ้งทุกอย่าง เหลือแค่แชร์รูปพอ ROV เหรอ ปรับปุ่มปรับการควบคุมมาให้มันง่ายที่สุดสำหรับเล่นบนมือถือ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันเกิดขึ้นได้เพราะอะไร เพราะเขาเข้าใจพฤติกรรมของคนเรานี่แหละครับ ความต้องการพื้นฐานที่อยากจะแชร์ อยากจะโชว์ อยากจะแข่งขัน แล้วก็บวกกับความเร็วเข้าไปอีก อย่างเกม ROV เนี่ย 10-15 นาทีก็จบเกมละ ไม่ต้องรอนาน แล้วก็ต้องมีความแปลกใหม่ด้วย อย่างสติกเกอร์ของ Line เนี่ย ตอนนั้นมันคือวิธีใหม่ในการแสดงอารมณ์ที่แบบ เฮ้ย มันเจ๋ง มันสนุกกว่าพิมพ์ข้อความธรรมดาเยอะเลย พอโตเร็วมากๆแบบนี้ มันก็เลยนำไปสู่การตัดสินใจทางธุรกิจครั้งใหญ่ ที่ต้องบอกว่าเป็นการเดิมพันครั้งประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ครับ ปี 2012 มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กประกาศข่าวช็อกโลกเลยครับ เข้าซื้อ Instagram ด้วยมูลค่าสูงถึง 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ 1,000 ล้าน คิดเป็นเงินไทยตอนนั้นก็ประมาณ 30,000 ล้านบาทได้ แต่เดี๋ยวก่อนที่พีคกว่านั้นคือ ตอนนั้นน่ะ Instagram มีพนักงานทั้งบริษัทรวมกันแค่ 13 คนครับ 13 คนถ้วน และที่มันเหลือเชื่อที่สุดเลยนะ คือตอนนั้น Instagram ยังไม่มีรายได้เลยแม้แต่บาทเดียว ฟังไม่ผิดครับ0 บาท ไม่มีรายได้เลย
แล้วการเดิมพันครั้งนั้นมันคุ้มไหม โอ้โห ดูนี่สิครับ จากมูลค่า 1,000 ล้านดอลลาร์ในปี 2012 แค่ 5 ปีผ่านไป มูลค่าของ Instagram พุ่งไปถึง 50,000 ล้านดอลลาร์ โตขึ้น 50 เท่า คือมันพิสูจน์ให้เห็นเลยว่าวิสัยทัศน์ของซักเกอร์เบิร์กเนี่ยเขามองขาดจริง ๆ นะ มองเห็นอนาคตในสิ่งที่คนอื่นยังมองว่ามันไม่มีอะไรเลยด้วยซ้ำ
แล้วการมองการไกลแบบนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเพิ่งเคยเกิดขึ้นนะครับ ถ้าเราย้อนกลับไปปี 2006 Google ก็เคยทำแบบนี้เป๊ะๆเลย คือเข้าไปซื้อ YouTube ที่ตอนนั้นเพิ่งเปิดมาได้แค่ปีเดียว ด้วยเงินมหาศาลเหมือนกัน มันคือการเดิมพันกับอนาคตในแบบที่คนส่วนใหญ่ยังมองไม่เห็นภาพเลย
และเมื่อยักษ์ใหญ่พวกนี้มันเติบโตเต็มที่แล้วเนี่ย มันก็ไม่ใช่แค่แอปในมือถืออีกต่อไปแล้วครับ แต่มันได้เข้ามาเปลี่ยนโลก เปลี่ยนสังคม เปลี่ยนวิถีชีวิตของเราไปแบบสิ้นเชิงเลย
แน่นอนครับ ด้านดีๆ ก็คือมันสร้างโอกาสใหม่ๆ ขึ้นมาเยอะแยะไปหมดเลย YouTube เนี่ยเปิดประตูให้ใครก็ได้ที่มีกล้องตัวหนึ่งกลายเป็นครีเอเตอร์ที่คนทั้งโลกรู้จักได้ หรือวงการ e-sport ที่มาจากเกมอย่าง ROV เนี่ยก็กลายเป็นอาชีพจริง ๆ จังๆ ขึ้นมา มีทั้งนักแข่ง มีแคสเตอร์ มีนักพากย์ หรือแม้แต่ Line เองก็สร้างภาษาภาพแบบใหม่ๆ ผ่านสติกเกอร์ให้เราใช้สื่อสารกัน
แต่เหรียญมันก็มี 2 ด้านเสมอ มีข้อมูลที่น่าสนใจชิ้นหนึ่งชี้ว่า Instagram เนี่ยคือแพลตฟอร์มที่ทำให้ผู้ใช้เกิดความเครียดมากที่สุดเลยครับ
ทำไมล่ะ ก็เพราะแรงกดดันที่ต้องโชว์แต่ด้านดีๆ ของชีวิต ต้องนำเสนอแต่ภาพที่มันดูperfect ตลอดเวลา จนมันเกิดการเปรียบเทียบ เกิดความวิตกกังวล กลายเป็นว่าแพลตฟอร์มที่ตั้งใจสร้างมาเพื่อเชื่อมคนเข้าหากัน กลับสร้างกำแพง สร้างความกดดัน แล้วก็ส่งผลต่อสุขภาพจิตของเราได้อย่างไม่น่าเชื่อเลย
มาถึงตรงนี้แล้วเราลองมาสรุปภาพรวมทั้งหมดกันอีกทีนะครับ เพื่อให้เห็นโครงสร้าง หรือจะเรียกว่ากายวิภาคของยักษ์ใหญ่ดิจิทัลพวกนี้ให้ชัดๆไปเลย
รูปแบบความสำเร็จของพวกเขาเนี่ยมันมีสเต็ปที่ค่อนข้างคล้ายกันเลยครับ 1. เริ่มจากไอเดียแรกที่อาจจะยังดูยุ่งยุ่งซับซ้อน 2. สังเกตพฤติกรรมคนใช้แล้วปรับเปลี่ยน pivot ตัวเองมาโฟกัสแค่สิ่งที่ง่ายที่สุดที่คนชอบที่สุด 3. เจาะเข้าไปที่ความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นการแชร์ การเชื่อมต่อหรือการแข่งขัน 4. พอติดลมบนแล้วก็สร้างการเติบโตแบบก้าวกระโดด 5. จนไปเข้าตาบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ยอมทุ่มเงินมหาศาลเข้ามาเดิมพันด้วย และสุดท้ายขั้นที่ 6 ก็คือการเปลี่ยนโฉมหน้าสังคมและวิถีชีวิตของเราไปตลอดกาล และคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปคิดกันต่อก็คือ แล้วยักษ์ใหญ่ดิจิตอลรายต่อไปล่ะครับ มันจะเกิดขึ้นมาเพื่อตอบสนองความต้องการพื้นฐานข้อไหนของมนุษย์เรากัน